คุณผู้ชมครับทางป.ป.ช.มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง 13 คนด้วยกันนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังเศรษฐาทวีสินให้สัมภาษณ์ไม่ปฏิเสธเป็นหนึ่งในนายกรัฐมนตรีที่รวยที่สุดหลังจากป.ป.ช.เปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับมีทรัพย์สินรวม 1,020 ล้านอันนี้รวมกับคู่สมรสแล้วนะครับแล้วก็มีหนี้สินรวมประมาณ 10 ล้านบาทนะครับทรัพย์สินของนายกรัฐมนตรีแบ่งออกเป็น จำนวนกว่า 659 ล้านบาทเป็นเงินสด 1 ล้านเงินฝากบัญชี 47 บัญชีจำนวนกว่า 68 ล้านและนอกจากนี้ครับยังมีเงินลงทุนที่ดินย่านคลองเตยพระโขนงเนื้อที่ 1 งาน 98 ตารางวามูลค่า 158 ล้านนะครับโรงเรือนสิ่งปลูกสร้าง 156 กว่าล้านบาทนะครับเป็นห้องชุดที่หัวหินแล้วก็มีบ้าน 3 ชั้นที่คลองเตยมูลค่ากว่า 18 ล้านนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่คนฮือฮา รถยนต์ฮะ เดี๋ยวมาไล่เรียงยี่ห้อนี้รถยนต์ Aston Martin รุ่น DB5 มูลค่า 50 ล้านแล้วก็สิทธิ์กับสัมปทานอีก 87 ล้าน5แสนบาทด้วยกันนะฮะ นี่คือบัญชีทรัพย์สินนายกรัฐมนตรีแล้วนอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินอื่นด้วยนะครับ ทรัพย์สินอื่นที่ว่ามีมูลค่ากว่า 135 ล้านมีนาฬิกา 38 เรือนมูลค่ากว่า 121 ล้านครับ นาฬิกาปาเต็กฟิลิปนะฮะมูลค่า 30 ล้านพระเครื่องตะกรุด 6 องค์มูลค่า1 ล้าน6แสนส่วนหนี้สินประมาณ9 ล้าน7แสนกว่าบาทนะครับ แล้วนอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรียังแจ้งรายได้ประจำปีหลักๆเป็นเงินเดือนค่าจ้างและโบนัส153 ล้าน5แสนกว่าบาทนะฮะเงินบำนาญชราภาพนะครับอยู่ที่ 45,000 เบี้ยประชุม185 ล้านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมี 65 ล้านนะฮะแล้วก็มีรายได้อื่นชดเชยกรณีเกษียณ 13 ล้านรวมรายได้ต่อปีอยู่ที่253 ล้าน6แสนแล้วก็รายจ่ายต่อปี 51 ล้านนะครับส่วนคู่สมรสแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินมีทรัพย์สิน361 ล้านรายละเอียดตามหน้าจอนะฮะ แต่ทีนี้ที่คนฮือฮาก็คือรถยนต์ของนายกนี่แหละ Aston Martin นะ Aston Martin รุ่น DB5 มูลค่า 50 ล้านนะครับหมายเลขทะเบียน 560 XTG ทะเบียนสหราชอาณาจักรนะครับเป็นรถสุดคลาสสิก
ดูเรื่อง To Die For ที่ก็ เจมส์บอนด์ล่าสุดอะที่เขาขับกันที่เมืองในอิตาลีอะคือคันนั้นอะ เป็นความชอบส่วนตัวครับ
ก็คือ อยู่ต่างประเทศใช่ไหมคะอยู่ต่างประเทศ
007 อยู่ต่างประเทศครับไม่เอาเข้ามาครับ ไม่คิดนะครับก็ไม่ปฏิเสธว่าไม่ได้มีน้อยหรืออะไรแต่ว่าก็ทำงานมาหลายปีแล้วนะครับทำงานมาจนเกษียณแล้วนะครับ
ทำงานมาหลายปีแล้วนะฮะอีกท่านหนึ่งครับรองนายกปานปรีพหิทธานุกรครับ ประกาศรายได้ออกมาพร้อมกับคู่สมรสนะครับมีทรัพย์สินรวม161ล้าน7แสนนะครับที่น่าสนใจก็มีนาฬิกาหรู3เรือนพระพุทธรูป29องค์มีพระพุทธรูปนาคปรกสมัยนครวัดนะครับมูลค่ากว่า5ล้านด้วยนะฮะแล้วก็พระพุทธรูปแก้วมรกตเสียนทองคำมูลค่า2ล้านนะฮะส่วนหนี้ มีแค่300,000กว่าบาทเท่านั้นนะครับอีกท่านหนึ่งครับรัฐมนตรีอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย สมรสนะครับก็คือทางรัฐมนตรีสุภมาศอิสระภักดีนะครับ ทางรัฐมนตรีสุภมาศเนี่ยนะฮะแจ้งทรัพย์สินพร้อมคู่สมรสแล้วก็บุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะฮะ แจ้งทรัพย์สินอยู่ที่ 1,531 ล้านด้วยกันนะฮะหนี้สิน 615.9 ล้านด้วยกันนะครับ